ชาวเยอรมันหนึ่งคนบริโภคมันฝรั่งโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อปี โดยเฉพาะมันฝรั่งต้มค่ะ ยานจะขอทดสอบว่าคนทั่วไปปอกมันฝรั่งได้เร็วแค่ไหน ไปดูกันนะคะ
แค่ทำให้ดูเฉยๆก็พอนะครับผมจะคอยจับเวลานะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับไป
กดดันมากเลยอ่ะ
เพิ่งเคยทำใช่ไหมครับเนี่ยแหมดูท่าทางแล้ว ผ่านไปสิบเจ็ดวินาทีแล้วครับ
แย่มากเลย แย่มาก
เร่งกันนิดนึงโอเคครับสามสิบห้าวินาที
เยี่ยมมากทีเดียวค่ะ คนส่วนใหญ่นั้นยังคงใช้มีดและส้อมช่วยในการปอก แต่ว่ามีข้อเสียคือเปลือกจะหลุดไม่หมด และใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วยานมีวิธีที่ดีกว่านี้จริงหรือ เคล็ดลับของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำใส่น้ำแข็งแล้วทำยังไงต่อคะ
นี่แหละครับเคล็ดลับของผมนะฮะซึ่งมันง่ายมากเลยนะครับ คุณก็แค่ นี่จุ่มมันลงในน้ำ เอาขึ้นมา <laughs> นี่ เสร็จแล้วครับกี่วินาทีฮะเดี๋ยวสิลืมกดเหรอตายแล้วครั้งหน้าต้องกดนะคุณนะ
ๆโอ้ โหไม่ทันครับ
ลืมมีดลืมส้อมไปได้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าง่ายนิดเดียว
ไม่ทันกระพริบตาเลยล่ะครับ
อืม
เพียงกดเบาๆเท่านี้เปลือกมันฝรั่งก็จะหลุดออกมา
อ๋อ
ยังไม่ถึงห้าวินาทีเลยค่ะ
ไม่เร็วเลยละค่ะ มันดีมากเลย
จุ่มมันฝรั่งลงไปในชามที่มีน้ำและน้ำแข็งอยู่ ปฏิกิริยาเย็นแบบเฉียบพลัน จะทำให้เปลือกมันฝรั่งหลุดออกมา ครบห้าวินาทีหยิบมันฝรั่งออกมา ใช้สองมือจับแล้วแกะเปลือกออกได้เลยค่ะ โว้สวยใช่ไหมล่ะคะ
นั่นละนั่นละเอาละได้แล้วเห็นไหมครับ <laughs> ง่ายนิดเดียว
โอ้เจ๋งมากเลย
เก่งมากครับเก้าวินาทีเอง้ฮะ
โอ
จับตรงกลางแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นั่นละเป็นยังไงล่ะโอ้สุดยอดเลยฮะ เห็นไหมฮะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับจากยานที่จะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น มัวรออะไรอยู่ล่ะคะ ไปลองทำกันเลยดีกว่า
เสร็จแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลยใช่ไหม ลองดูครับ
จริงด้วย
ดึงออกมาเลย อย่างนั้นล่ะครับ